สวัสดีค่ะ วันนี้มีสาระมาฝากกันนะคะ ออยมีแล้วมีหนังสือมาเล่าเรื่องให้ฟังหนังสือ เล่มนี้ชื่อว่า The Magic of Thinking Big นะคะ หรือว่าคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตออยเลยนะ สาระแน่นมาก แต่ว่าวันนี้หยิบประเด็นง่ายๆ ที่จำง่ายๆ ช่วยเราได้มาสี่ประการนะคะ ก็คือเอ่อเป็นเรื่องของโรคชอบแก้ตัวนะคะ สี่โรคด้วยกันนะคะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยเอ่อไม่ไปไหนสักทีนะ แบบเอ่อไม่ไปไหนจากจุดเดิมสักที เพราะว่าเรามีสี่โรค เอ่อชอบแก้ตัวของเรา คือสี่ข้ออ้างนั่นเองนะคะ ข้ออ้างข้อแรกคือเอ่อเรื่องสุขภาพนะคะ ข้ออ้างเรื่องสุขภาพ ข้ออ้างข้อที่สองคือข้ออ้างเรื่องความฉลาด ข้ออ้างข้อที่สามคือข้ออ้างเรื่องอายุนะคะ และสุดท้ายเนี่ยคือข้ออ้างเรื่องโชคเนาะ อ่ะลองดูว่าตัวเองติดข้ออ้างเรื่องไหนอยู่ ข้ออ้างเรื่องสุขภาพเขาบอกว่ารักษาได้ด้วยอะไร คือให้เราคิดไว้เสมอว่าสึกไปดีกว่าเป็นสนิมนะคะ สึกไปดีกว่าเป็นสนิมก็คือต่อให้สุขภาพเราดีไม่ดียังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่า เราต้องภูมิใจในสถานะปัจจุบันที่เราเป็น คืออย่างน้อยเราให้ภูมิใจในสุขภาพที่ส่วนที่แข็งแรงของเรา ที่เรายังทำงานได้อยู่ ยังสามารถใช้การได้อยู่นะคะ เอ่อ ข้อที่สองนะคะ เป็นข้ออ้างเรื่องความฉลาด เราชอบ เขาบอกว่ามนุษย์เราชอบประเมินตัวเองอะ มีสองอย่างคือประเมินว่า คนอื่นเก่งกว่าตัวเอง คนอื่นฉลาดกว่าตัวเอง หรือ ตัวเองฉลาดกว่าคนอื่น หรือตัวเอง เอ่อ เขาเรียกว่าเก่งกว่าคนอื่นนะคะ เอ่อ วิธี แก้ตัวเรื่องความฉลาดเนาะ เขาบอกว่า ให้เราคิดไว้เสมอว่า มันไม่ใช่เรื่องสมองอะนะคะ มันไม่ใช่เรื่องความสำเร็จ มันไม่ใช่เรื่องสมองนะ การรักษาด้านความฉลาดคือต้องคิดว่าทัศนคติเนี่ยสำคัญกว่าสมองนะคะ ดังนั้นก็คือให้เตือนตัวเองไว้บ่อยๆนะคะ ว่าเฮ้ย อ่า มันไม่ใช่เรื่องเรื่องความฉลาดนะคะ เรื่องความสำเร็จนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติเนาะ มากกว่าสมอง ทีนี้ต่อมาข้อสามคือเรื่องอายุนะคะ เขาบอกว่าเอ่อคนเราคือมันมันมีข้ออ้างแหละ เอ้ย ไอ เออ แก่ไปเด็กไปยังไม่ถึงเวลาหรืออะไรก็ตามนะคะ วิธีการบำบัดหรือวิธีการรักษาเนี่ยก็ให้มองในแง่ดี สมมุติว่า เอ่อ เรา เราเด็ก เรา เราผิดพลาดไปล้มไปเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังหนุ่มอยู่นะคะ ให้มองจำนวนเวลาที่ยังเหลืออยู่เนาะว่าแบบ เออ มัน มันเหลือเวลาให้เราอะเริ่มลงมือทำเดี๋ยวนี้อะ ดังนั้นคือ วิธีการรักษาคืออะไร ให้คิดว่ายังมีเวลาอีกตั้งเยอะที่เราจะลงมือทำอีกตั้งเท่านี้เนี่ยนะคะ ก็คือเริ่มลงมือทำทันทีนั่นเองนะคะ ไม่ใช่มัวแต่คิดอยู่ในสมองเนาะ แล้วก็อ้างไปเรื่อยๆว่า เออ ฉันอายุเท่านี้แล้วยังติดขัดนะคะ สุดท้ายเลยเรื่องโชคมนุษย์เนาะ อันนี้อาจจะเข้ากับคนไทยนะ ชอบแบบ ฝาก ชีวิตฝากความหวังไว้กับโชคนะ ฉันก็ฉันโชคร้ายนี่ เออ ฉันโชคดี ฉันถึงได้สิ่งนี้มา หรือเขา เขาโชคดีเขาได้อันนั้นไป เขาสำเร็จ ไม่ใช่นะคะ คือซึ่งจริงๆอ่ะ อ่า วิธีการแก้เนี่ย มันก็ต้องใช้อะไร หนึ่งคือ ต้องยอมรับกฎของเหตุและผลนั่นเองมันคือวิทยาศาสตร์นะเราลงมือทำเราหวัง ผลแบบไหนเราก็ต้องสร้างเหตุแบบนั้นนะคะไม่ใช่เรื่องโชคเนาะหนึ่งคือยอมรับเรื่องเหตุและผลสองคืออย่าเป็นคนเพ้อเจ้อนั่นเองคืออย่าเพ้อฝันนะคะก็คือให้ลงมือทำให้เชื่อในการการกระทำนะคะอันนี้คือก็หลักธรรมะด้วยนั่นแหละนะคะวันนี้ก็มี สาระมาฝากประมาณนี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ